เราเดินได้
เราวิ่งได้
เราเรียนรู้ได้
เราเล่นดนตรีได้
เราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ เราสอนและให้ความรู้ผู้คนได้
เราเล่นกีฬาได้
เราใช้ชีวิตได้
เราทำงานได้
เรามีอาชีพ
แม้เราทุกคนไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์ แต่เราก็มีคุณค่าไม่ได้น้อยไปกว่ากัน
เราให้โอกาสคนพิการ เพื่อว่าเขาจะได้มีอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะเราทำเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ ให้เขาได้เลี้ยงตัวเองได้
พระมหาไถ่ให้ชีวิตครับ ให้ชีวิตใหม่กับผม ให้ชีวิตใหม่กับหลายๆคน เป็นชีวิตใหม่ที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรี มีความเท่าเทียม แล้วก็เป็นชีวิตใหม่ที่จะไปต่อชีวิตอีกหลายๆชีวิตในสังคม หลายๆคนนะครับ เขากลายเป็นกำลังหลักของครอบครัว ที่นี่เป็นที่ที่มีความรัก เป็นที่ที่อบอุ่น เป็นที่ที่ให้โอกาส เป็นที่ที่ให้รอยยิ้มกับทุกคนครับ
ร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ ผ่านแอปพลิเคชัน DSongboon